เขาขู่ ว่า ถ้าไม่ขึ้นศาลโลก เขาจะเปลี่ยนพื้นที่ ช่องบกสามเหลี่ยมมรกต ให้เป็นพื้นที่แบบฉนวนกาซ่า รบกันไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องการ กลายเป็นว่าคนที่ ปล่อยให้ ผู้นำกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นนายกฮุนมาเน็ต หรือ จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน ชื่อเต็มท่านยาว ผมก็ย่อให้ ชื่อเต็มท่าน จอมพลสมเด็จอัคร มหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ผมก็ย่อเหลือแต่จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน ประกาศเก้า คำถามก็คือ นางแพทองธาร นายภูมิธรรม และนายทักษิณ หุบปากอยู่ได้ยังไง อมอะไรอยู่ เขาขู่ ว่า ถ้าไม่ขึ้นศาลโลก เขาจะเปลี่ยนพื้นที่ ช่องบกสามเหลี่ยมมรกต ให้เป็นพื้นที่แบบฉนวนกาซ่า รบกันไม่มีที่สิ้นสุด คำถามก็คือ การข่มขู่ เช่นนี้ ทหารไทยประชาชนคนไทย ไม่มีใครยอมรับได้หรอกครับ แต่กลายเป็นว่า รัฐบาลของแพทองธาร ยอมรับได้ <laughs> ยอมรับได้ ท่านทั้งหลายครับ แล้วเรื่องก็โป๊ะแตก เราเห็นธาตุแท้ ของรัฐบาล แพทองธาร และประชาชนคนทั้งประเทศก็เห็นอย่างชัด ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้วว่าวันนี้ประเทศเราไม่มีรัฐบาล ประเทศเราไม่มีนายกรัฐมนตรี เมื่อเช้า ผู้สื่อข่าว ถามนายกรัฐมนตรี นางแพทองธาร ใบ้รับประทาน ไม่ตอบ ถามเรื่องความขัดแย้ง ตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาน่ะรัฐบาลจะมีแนวทางในการจัดการปัญหานี้อย่างไร นายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ตอบ เงียบ ยิ้ม แล้วไม่ตอบ เอาแล้วถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีทำพระแสงอะไร เขาอยากรู้เนี่ย เพราะกองทัพบกแถลงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพภาคที่สอง ท่านโฆษกกองทัพบก เขาแถลงเป็นระยะระยะแต่นั่นคือกองทัพบก เขาต้องการทราบ ประชาชนคนไทยต้องการทราบว่า นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ เพราะหางรัฐบาลมันโผล่แล้วนี่ครับ แม่ทัพภาคสองเขาเห็นว่าการที่ กัมพูชาเสริมกำลังทหารตั้งแต่ ช่องบก บริเวณบ้าน เดโชมรกต ลากยาวมาจนถึงตลอดแนวด้านล่างของเนิน เจ็ด สี่ห้า ช่องบกอยู่ทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของเนินเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ห้าอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ เสริมแนวทหาร ทหารเขาเห็นว่าตลอดแนวตั้งแต่ช่องบก มาถึงผามออีแดง มาถึงปราสาทพระวิหาร ไปจนถึงปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนถม ทหารกัมพูชาเข้าไปในจุด เพื่อที่จะเตรียมรบ กับประเทศไทย ปืนใหญ่ตั้งตามจุดเรียบร้อย ปากกระบอกปืนใหญ่ของกัมพูชา ทุกกระบอก หันขึ้นทางทิศเหนือ เข้ามา ในประเทศไทย จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประจำจุด และ ลำกล้องจรวดก็หันทิศทางมาทางทิศเหนือซึ่งเป็นประเทศไทย แม่ทัพภาคที่สอง ต้องการที่จะยุติพฤติกรรมก้าวร้าว ของกัมพูชา เสนอ ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น เพื่อจะให้กัมพูชายุติ การหันปากกระบอกปืน มาที่ประเทศไทย ขอ ให้รัฐบาล แจ้งให้รัฐบาลทราบไม่ใช่ขอแจ้งให้รัฐบาลทราบว่ากองทัพ ภาคสองจะทำการปิดด่าน ปิดด่านถาวรและจุดผ่อนปลน ทั้งหมด กองทัพภาคหนึ่งจะร่วมด้วยก็ได้ เพราะพื้นที่ สระแก้ว พื้นที่จันทบุรีพื้นที่จังหวัดตราดอยู่ใน การดูแลของกองทัพภาคหนึ่ง ส่วนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอยู่ในส่วนของกองทัพภาคสอง เขาเสนอให้ปิดด่าน เขาแจ้งว่าเขาจะปิดด่านไม่ใช่เขาเสนอ ทหารมีอำนาจในการปิดด่านชายแดนตามกฎหมายความมั่นคงตามกฎอัยการศึก ตั้งแต่ระดับผู้บังคับกองพัน ถึงผู้บัญชาการกองกำลัง จนกระทั่งถึงแม่ทัพภาคมีอำนาจตามกฎหมายในการปิดด่านและปิดจุดผ่อนปลน กองทัพภาคสองแจ้งให้ทราบ ว่า จะปิดด่าน ถ้าหากกัมพูชายังมีพฤติกรรมก้าวร้าวยังเสริมทหารเข้ามายังขนอาวุธเข้ามายังขนปืนใหญ่มาตั้งแล้วหันปากกระบอกปืน มาที่ประเทศไทยยังหันปากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มายังประเทศไทย ต้องปิดด่าน เพราะอะไรครับ เพราะให้กัมพูชาให้กัมพูชานี่รู้ ว่า เราเอาจริงกับเรื่องนี้ ถ้ากองทัพกัมพูชาไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวตามการบงการของนายกฮุนมาเน็ตและ จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน สองพ่อลูกแห่งกัมพูชา ถ้าไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าว เราจะไม่ยอมเปิดด่าน นี่คือมาตรการในการบีบ ให้กัมพูชาจะต้องเลิกพฤติกรรมก้าวร้าว เลิกพฤติกรรมยั่วยุ ปลุกปั่น ความข้างชาติเขมรเพื่อมาเป็นฐานอำนาจให้กับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตที่กำลังถูกตรวจสอบเรื่องความไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ แต่รัฐบาล ไม่ปิด รัฐบาลขอกองทัพ ว่าอย่าเพิ่งปิดด่าน คำถามก็คือ นางแพทองธารและนายภูมิธรรม เข้าใจอะไรเรื่องนี้ผิด หรือไม่ บอกว่าถ้าปิดด่าน การค้าชายแดนจะเสียหาย และ จะทำให้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศย่ำแย่ไปอีก ผมว่านายภูมิธรรมเวชยชัยไม่เหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ นายภูมิธรรม กล้าโกหก พี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลและกองทัพมีความเป็นเอกภาพ บอกว่ารัฐบาลกับกองทัพมีพันธสัญญาที่มั่นคงในการรักษาความสงบสุข ให้ประชาชนได้รับประโยชน์และความปลอดภัยมากที่สุด คำว่าประโยชน์และความปลอดภัยนายภูมิธรรมแยกไม่ออกเลย คุณจะกินข้าว ยังมีความสุขที่บ้านของคุณได้ยังไงหากข้างบ้านของคุณ หันปากกระบอกปืน จ่อมาที่ทิศทางบ้านของคุณคุณจะอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวรับประทานอาหารนั่งดูโทรทัศน์อย่างมีความสุขได้ยังไงถ้าคุณรู้ว่าข้างบ้าน เล็งปืนมาใส่คุณ เกิดปืนมันลั่นมาล่ะ มันไม่ใช่นายภูมิธรรมจะต้องถูกยิงนะมันเป็นชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ แล้วคุณบอกว่าถ้าปิดด่าน การค้าชายแดนจะเสียหายคำว่าการค้าชายแดนจะเสียหายนั้นมันสำคัญเงินสำคัญกว่าชีวิตของประชาชนเหรอ คุณเห็นแก่เงิน คุณไม่เห็นแก่ชีวิตของประชาชนจำแนวชายแดนตั้งแต่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องชาวศรีสะเกษพี่น้องชาวสุรินทร์พี่น้องชาวบุรีรัมย์ พี่น้องชาวสระแก้วพี่น้องชาวจันทบุรีพี่น้องชาวจังหวัดตราด ที่อยู่ประชิดชายแดนเขาจะมีความสุขในชีวิตได้ยังไงเมื่อกัมพูชาเมื่อเขมรมันหันปากกระบอกปืนใหญ่ มาที่ทิศทางบ้านของเขา หันจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาที่ทิศทางบ้านของเขาเขาจะมีความรู้สึกปลอดภัยได้ยังไง ถ้าเกิดมันมีทหารนอกแถวหรือรับงานพิเศษ จากพนมเปญมายิงกระสุนปืน ใหญ่ใส่ประเทศไทยตกกลางหมู่บ้านคนที่เสียชีวิตคือใคร คนที่บาดเจ็บคือใคร คือพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหม นี่คือภารกิจหน้าที่รับผิดชอบของกองทัพที่เขาไม่ต้องการให้คนได้รับบาดเจ็บ ไม่ต้องการให้ชาวบ้านที่เป็นผู้ บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับการปะทะ ได้รับผลกระทบจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ไหม กัมพูชายิงโรงเรียนบ้านภูมิสลอนยิงสถานีอนามัยบ้านภูมิสลอนยิงเข้ามาตกในสวนตกในหมู่บ้าน ที่ภูมิสรอนประชาชนเสียชีวิต นายภูมิธรรมบอกว่ารักษา ผลประโยชน์ของประชาชนการค้าชายแดน ยังกล้าพูดอีกว่าขอให้มั่นใจว่าเราจะหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งที่จะนำไปสู่การสูญเสียทั้งสองฝ่ายในทุกๆด้าน นายภูมิธรรม ไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจเหรือว่าเขาหันปากกระบอกปืนมาที่ประเทศของเรา ไม่เข้าใจเหรือบอกว่าเขาให้เราไปขึ้นศาลโลกถ้าเราไม่ไปขึ้นศาลโลกเขาจะเปลี่ยน ช่องบกเปลี่ยนสามเหลี่ยมมรกตให้กลายเป็นสมรภูมิเหมือนฉนวนกาซ่า เขาไม่เจรจา เขาไม่คุย